ยินดีต้อนรับสู่เนื้อหาแนวข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เนื้อหาข้อที่ สิบห้า สิบห้า 오만 원권에 인쇄되어 있는 사람은 누구입니까? ใครปรากฏอยู่บนธนบัตร ห้าหมื่น วอนคะ ชินซาอิมดังอิมนิดา ชินซาดังค่ะ บุคคลบนธนบัตร ห้าหมื่น วอน ชินซาอิมดัง มีคำถามสำคัญเกี่ยวกับเงินตราของเกาหลีคือ ใครปรากฏอยู่บนธนบัตร ห้าหมื่น วอนของเกาหลีคะ คำตอบคือ ชินซาอิมดังอิมนิดา หรือในภาษาไทยเรียกว่า ชินซาอิมดังค่ะ สตรีผู้ทรงคุณค่าในประวัติศาสตร์เกาหลี ชินซาอิมดัง เป็นสตรีที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงในสังคมเกาหลี เธอไม่ได้มีบทบาทเพียงในฐานะมารดา แต่ยังเป็นศิลปิน นักเขียน และนักปราชญ์หญิงที่มีผลงานโดดเด่น ศิลปินหญิงแห่งยุคโชซอน ชินซาอิมดัง มีความสามารถด้านศิลปะ ทั้งภาพวาด ดอกไม้ แมลง และภาพธรรมชาติ ผลงานของเธอแสดงถึงความประณีต อ่อนโยน และความกลมกลืนกับธรรมชาติ ซึ่งยังได้รับการยกย่องจนถึงปัจจุบัน มารดาของนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ นอกจากความสามารถส่วนตัวแล้ว เธอยังเป็นมารดาของ ยุลกอบ อีอี นักปราชญ์คนสำคัญของเกาหลี ซึ่งปรากฏอยู่บนธนบัตร ห้าพัน วอน สังคมเกาหลีจึงมองว่า ชินซาอิมดัง คือแบบอย่างของมารดาผู้ปลูกฝังปัญญาและคุณธรรมในสังคมเกาหลีค่ะ ทำไมชินซาอิมดังจึงอยู่บนธนบัตร ห้าหมื่น วอน ธนบัตร ห้าหมื่น วอน เป็นธนบัตรที่มีมูลค่าสูงที่สุดของเกาหลี การเลือกสตรีคนแรกมาปรากฏอยู่บนธนบัตรใบนี้ สะท้อนถึงบทบาทสำคัญของผู้หญิงในประวัติศาสตร์และสังคมเกาหลีค่ะ เป็นการยกย่องทั้งความสามารถ ความเป็นมารดา และคุณค่าทางวัฒนธรรมค่ะ บทสรุปคือ คำถามว่า ใครปรากฏอยู่บนธนบัตร ห้าหมื่น วอน คำตอบคือ ชินซาอิมดัง สตรีผู้เป็นสัญลักษณ์ของปัญญา ศิลปะ และคุณค่าของครอบครัวในสังคมเกาหลีค่ะ สนใจสั่งซื้อทักแชทมาสอบถามได้ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำ ทักเพจ ติวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลี หรือ เฟสบุ๊ก หมิว พรพรรณ หนังสือมีขายตามนี้จ้า แบบที่ หนึ่ง สีฟ้า สามร้อย ข้อ บวก เอ็ม พี สาม เสียงคนเกาหลี ฝึกฟังจับพ้อยในโจทย์นั้นๆ สองหมื่นเจ็ดพัน วอนส่งฟรีค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง แบบฝึกหัด สองหมื่นเจ็ดพัน วอนส่งฟรีค่ะ แบบที่ ห้า ข้อสอบจริงเขตนั้นๆ พร้อมคำตอบ ห้าถึงหก เดือนย้อนหลัง หนึ่งหมื่นห้าพัน วอนส่งฟรีค่ะ แบบที่ หก หกจุดหนึ่ง หนังสือเยจูภาษาไทย พร้อมอธิบายภาพประกอบ สามหมื่นห้าพัน วอนส่งฟรีค่ะ หกจุดสอง แบบฝึกหัดเยจู สองหมื่นห้าพัน วอนส่งฟรีค่ะ หกจุดสาม วิดีโออธิบายเนื้อหาในหนังสือเยจู ให้เข้าใจมากขึ้น สี่หมื่นเก้าพัน วอน เปิดฟังได้ตลอดชีพเลยค่ะ Hashtag ลุยเพื่อสัญชาติเกาหลี Hashtag สอบสัญชาติเกาหลี Hashtag แนวข้อสอบสัมภาษณ์สำหรับขอสัญชาติเกาหลีค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าพร้อมเนื้อหาสาระเกี่ยวกับข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ